ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับวันนี้ก็มาพบกับกับผมเช่นเคยครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับวันนี้จะมานำเสนอสินค้าเข้ามาใหม่ครับตัวนี้เป็นแมคโครเล็กนะครับขนาดสามตันมีเก๋งทั้งคู่เลยและที่แน่ๆเป็นรุ่นใหม่ทั้งคู่ครับกับ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สาม ครับ มีระบบลายหัวเจาะมามีเก๋งมานะครับแต่ตัวนี้เป็นแท็กยางเนาะนะครับแท็กยางสามารถเปลี่ยนเป็นแท็กเหล็กได้แต่ถ้าท่านใดที่จะใช้แท็กยางก็อีกได้นานครับกว่าจะได้เปลี่ยนนะครับนี่ ครับแท็กใหม่นะครับนี่สวยๆมาเป็นอ่า โอ้ตัวนี้แท็กใหม่ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเป็นแท็กเก่านะครับก็ใช้งานได้อีกหลายอยู่นะครับเอาคันแรกก่อนนะกันคันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม ตัวนี้เป็นระบบอ่ามอเตอร์คันเร่งเป็นระบบไฟฟ้านะครับตัวด้านหลังอีกคันหนึ่งเป็นระบบคันเร่งสายนะครับก็แล้วแต่ท่านจะชื่นชอบนะครับอยากจะได้เป็นแบบคันเร่งไฟฟ้าหรือว่าอยากได้เป็นคันเร่งระบบ manual นะครับแต่ถ้าบ่าวโจ้นะครับชอบทั้งสองอย่างนะครับขึ้นอยู่กับว่าจะเป็น option ไหนแต่ที่แน่ๆมีระบบลายหัวเจาะมาทั้งคู่นะครับรถคันนี้มา สวยนะครับคู่นี้มาสวยนะครับตัวนี้ ปี สองพันสิบสาม นะครับปี สองพันสิบสาม ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สองพัน สองพัน สองพันแปดสิบแปด ชั่วโมงนะครับกับเครื่องยนต์สามสูบยันมาเช่นเคยนะครับตัวนี้มา option เต็มนะนี่ดูครับ ชุดขาเหยียบก็อยู่นี่ครับแล้วก็มี ตัวช่วยขับนะครับหรือว่าตัวพักเท้านะครับนี่มาเป็น option เต็มครับ ตัวนี้กับรถปี สองพันสิบสาม รถคันนี้สวยครับ สองพัน สองพัน ชั่วโมงนะครับ สองพันแปดสิบแปด เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ยันมานะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ อ่า สาม ดี แปด แปด อี นะครับตัวนี้มาสวยครับมีกรองดักน้ำมานะครับเครื่องยังไม่เยิ้มนะครับสภาพมาสวยครับ นี่ อุปกรณ์ด้านข้างโอ้สวยครับสวย นะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับรถขุดขนาดสามตันนะครับไปใช้ในสวนครับใช้ในสวนใช้ในงานรับเหมาวางท่อประปานะครับตัวนี้ตอบโจทย์ท่านนะครับถ้ามีเก๋งแบบนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็แค่ติดแอร์ครับติดแอร์ก็แหลมๆแล้วนะครับโอ้แต่ body สวยครับกระจกทุกอย่างไม่มีรอยกระแทกแผงข้าง ยังดูดีคันนี้ไม่ต้องทำสีครับนี่ นี่สภาพเดิมๆแบบนี้ผมว่าไม่ต้องทำสีหรอกนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็ติดฟิล์มเข้าไปนะครับติดฟิล์มติดแอร์นะครับแล้วก็เสริมชุด shim นะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันน้ำมันก็จบเลยนะครับตัวนี้มาสวยโอ้มี ระบบอ่า safety มาด้วยนะครับมีระบบ safety มานะครับอู้ผานดันก็ยังดีไม่บุบสลายนะครับมีตะขอยกด้วย option เต็มนี่นี่ มีตะขอยกนะครับ นี่นะครับก็ สำหรับ สามสิบ เอ็ม อาร์ นะครับตัวนี้ปี สองพันสิบสามอ้าวเรามาดูอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็นระบบ manual ครับถ้าใครที่ชื่นชอบในเรื่องของว่าดูแลง่ายไม่ปวดหัวนะครับระบบคันเร่งนะครับเป็นระบบคันอ่าเป็นระบบสายนะครับคันเร่งมือตัวนี้มาสวยเหมือนกันนะครับนี่ดู body ต่างๆนะครับ boom arm ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะนะครับมีระบบลายหัวเจาะมาด้วยนี่มงกีก็ยังสวยนะครับยังหนายังไม่ทะลุยังไม่ ผุพังนะครับ เก๋ง ตัวนี้โอ้ตัวนี้เก๋งก็มาสวยนะนี่ มาสวยครับ เปิดก็ง่ายนี่ นะครับ ตัวนี้ปี อันนี้ เอ็ม อาร์ สาม ครับ แต่ปีไม่ได้ตอกนะนะครับ เป็นคันเร่งมือนะครับ ตัวนี้มาสวยนะครับ ชั่วโมงการทำงาน นะครับ ชั่วโมงการทำงาน โอ้หน้าจอตัวนี้ดำอ่ะ นะครับ เอาตัวที่เขาตรวจเช็คมาเนาะนะครับ ตัวนี้เขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันมาล่าสุดอ่าสองไอสี่พันสี่พันห้าร้อยห้าสิบสองชั่วโมงครับนี่แผ่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเขายังอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์เช่นเคยครับ เป็นเครื่องยนต์อ่ายันมาอีกแล้วนะครับ กับ สาม ดี สี่สิบสี่ ไอ้ สาม ดี แปดแปด อี เช่นเคยนะครับ นี่โอ้ตัวนี้มาสวย ไม่มีรอยเยิ้มนะ โอ้ทางด้านหน้าหม้อน้ำก็สวยครับนี่ มาสวยนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับรถขุดขนาดสามตัน นะครับสามตันมีเก๋งนะครับ ก็ขอแนะนำเลยครับสองคันนี้ นะครับ ตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะครับ มีระบบลายหัวเจาะมาพร้อมนะครับสองคันนี้ นะครับ ไม่ต้องทำสีหรอกผมว่านะครับล้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันก็เช่นเคยครับ ติดแอร์ช่วงล่างครับแท็กยางนะท่านยังไม่อยากเสียตังค์นะครับ ใช้แท็กยางไปก่อนนะครับ พอมันอ่าหมดสภาพได้ท่านเข้ามาซื้อแท็กเหล็กใส่นะครับ มีระบบลายมาทั้งคู่นะครับตัวนี้สวยๆนะครับ เดี๋ยวผมลองระบบคันนี้ให้ดูก่อนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวลองระบบคันนี้แล้วค่อยเดินแล้วเอาคันหน้ามานะครับ ตัวนี้กับ สามสิบ เอ็ม อาร์ สาม ตัวนี้เป็นคันเร่ง อามือนะครับ หรือว่าคันเร่งสายเนาะ ระบบลายติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเหมือนกัน โอ้เสียงเครื่องนิ่มดีแท้ นี่โอ้ ปืดเด้ นี่ โอ้เร็วดีแท้ สามสิบ เอ็ม อาร์ สาม ครับ รุ่นใหม่ๆ มีระบบมีเก๋งมานะครับ ตัวนี้เพิ่งมานะครับ ราคาเดี๋ยวจะแจ้งให้ท่านทราบอีกที นี่ ไม่มีควันนะจ๊ะ สวยครับโอ้ขออนุญาต มันไม่ให้เปิดประตู โอ้ตัวนี้เร็วดีครับ โอ้ นะครับไปขุดร่องน้ำร่องน้ำนะครับร่องคันนา เอานะครับโอ้ลืมเลยตัวเดิน นี่ เต่าครับ กระต่าย โอ้นี่ เต่าครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เอาละ จบไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ สามสิบ เอ็ม อาร์ สาม นะครับคันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับคันนี้เป็นระบบคันเร่งมือนะนะครับตัวนี้เป็นระบบคันเร่งมือหรือว่าคันเร่งสายนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองอีกคันหนึ่งครับกับระบบคันเร่งไฟฟ้า นะครับสองคันนี้มาพร้อมกันช่วงล่างพอๆกันอุปอุปกรณ์ทุกอย่างมา option เดียวกันหมดนะครับตัวนี้แตกต่างแค่ว่าเป็นคันเร่งสายส่วนคันนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้าเอาเรามาลองระบบคันเร่งไฟฟ้ากัน นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถขุดเล็กๆนะครับก็มาเลือกซื้อเรื่องหากันได้นะครับ เปิดประตูก่อน โอ้เครื่องก็นิ่ม โอ้ ยังไม่มีแอร์นะครับ มันก็จะ อบอ้าวหน่อย โอ้เร็วอยู่นะนี่ โอ้ยนิ่มครับ โอ้ได้ความนิ่มเร็วด้วยครับ นะครับก็อย่างที่บอกไปครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอฝากไว้ด้วยครับนี่ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สาม ครับคันนี้เป็น อ่า คันเร่งไฟฟ้านะครับและที่แน่ๆตัวนี้มีระบบออโต้นะครับนี่ออโต้มือครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับมือผมนี่นะนะครับเรากดนี่ ครับเครื่องเบาครับ น่าเขาเรียกว่าออโต้มือครับก็ได้ความสะดวกสบายนะครับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ สามสิบ เอ็ม อาร์ สาม พี่มีให้เลือกสองคันนะครับมีลายหัวเจาะทั้งสองนะครับมีเก๋งทั้งสองไม่มีแอร์นะครับก็ชื่นชอบตัวไหนเข้ามาลองมาเลือกคงเลือกซื้อกันได้นะครับนี่ นี่ เอาเรามาลองระบบเต่ากระต่ายดูดิ เต่าครับ กระต่าย เต่าครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับนี่ โอ้เร็วดีครับ อ่ะนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับรถเล็กเขาไม่มีระบบ option อะไรให้มากมายที่ให้เราต้องมาลองระบบอะไรที่มันต่างๆอุ้ยร้อน นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบไปนะครับกับ PC สามสิบ เอ็ม อาร์ สาม ทั้งสองคันนะครับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถขุดขนาดเล็กๆนะครับไว้ในงานเข้าป่าเข้าสวนมีระบบเก๋งกันต่อกันแมลงนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับตามเบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปดนะครับติดต่อบ่าวโจ้บางบนได้เลยนะครับสุดท้ายนี้กับผมบ่าวโจ้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันไลฟ์หน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ